อ่าก็ สวัสดีครับกลับมาต่อรายการใน Java Tutorial นะครับ ในนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสอง นะครับ ในตอนที่ หนึ่งจุดสอง นี่ก็จะเป็น ขั้นตอนในการลง Java เจ ดี เค แปด ครับ NetBeans แปด นะครับ บนอุปกรณ์ Linux นะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะลงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเริ่มจากการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ นะฮะแน่นอนว่าเราก็ต้องโหลด หกสิบสี่ บิตนะครับสำหรับคนที่ใช้ หกสิบสี่ บิต ใครใช้ แปด สามสิบสอง บิต ก็ดาวน์โหลดไฟล์ข้างบน ซึ่งได้โหลดมาไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดในนี้ นะครับ นี่ในขั้นตอนนี้นี้ก็ต้อง เช็ค permission ดูก่อนว่าในไฟล์ .sh ของเรานั้นมี permission run ไหม ก็คือ อ่า ขีด x ตัวนี้ก็คือไม่มีนะครับ ต้องทำการ chmod นะครับ บวก x ให้มันก่อน นะครับ พิมพ์ผิด นะฮะ เมื่อบวก x ได้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า list directory ดูก็จะเป็นสีเขียว นะครับ ก็จะสามารถใช้คำสั่งในการ ติดตั้งนะมันได้แบบนี้ ใส่รหัสผ่านนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัว เจ ดี เค Java Installer ก็จะทำการติดตั้งเรียกโปรแกรมต่างๆขึ้นมาให้เรา ซึ่งก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นขั้นเป็นตัว ติดตั้งให้เรานะครับ ซึ่งตัวติดตั้งนี้นะครับ ก็จะไม่ต่างจาก Windows มากนักนะครับ Next นะครับ เราอาจจะเลือก accept term argument อะไรก็ได้นะครับ ก็ accept ไปก่อน นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็น Windows นะครับ ก็จะเป็น C colon slash นะครับ Program Files ถ้าเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก แต่ว่าเราใช้ Windows หกสิบสี่ บิต ก็จะเป็น Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ แต่แน่นอนถ้าเราใช้ Windows หกสิบสี่ ก็ควรจะใช้ หกสิบสี่ บิตนะให้ตรงกันเพื่อที่จะรันได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีเสถียรภาพนะครับ ไม่งั้นมันก็จะมีเหตุการณ์รันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรเราก็จะ next ไปเรื่อยๆนะครับ ใน Windows ก็เหมือนกัน นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ต้องรอคอยนะครับ ก็จะการติดตั้ง ตัว เจ ดี เค นะฮะลงบนเครื่องนะฮะ Linux ของเรา นะครับ ก็สังเกตว่าแน่นอนว่าตัวที่ใช้ Linux ที่ใช้เนี่ยเป็น Ubuntu นะครับ เวอร์ชัน สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ว่าลง Desktop Environment Ubuntu ไปด้วยนะครับ ก็คือ Lightweight Desktop Environment นะฮะ แน่นอนว่าเห็นเร็วๆอย่างนี้นะครับ รันบน วี เอ็ม ของ Mac นะครับ โดยใช้ VirtualBox นะครับขึ้นมาช่วย นะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ ประสิทธิภาพของ วี เอ็ม ใน Mac นี่ก็ถือว่าเร็วอยู่ระดับ หนึ่งเลยนะครับ ไม่ได้ช้าหรืออึดอัดนะครับ แต่ไว้ว่าถ้าเกิดได้แผ่น Windows มาก็จะลองลง ลง Windows ในนี้อยู่นะครับ เราก็จะได้ลองเล่นดูว่ามันใช้งานได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็ผ่านไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แน่นอนว่านอกจากคลิป สอน Java Tutorial แล้วนะครับ ตัวผมเองนะครับ ก็จะมีโปรเจกต์นะครับ สอน Python อ่าอีกนะครับ อ่าเร็วมากนะครับ สุดท้ายละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าตัวติดตั้งนี้นะครับ นอกจากว่าจะ support Ubuntu แล้วก็ยัง support Linux อื่นๆอีกด้วยเช่นกัน นะครับ ไม่ได้เพียงแค่ใช้ Ubuntu นั้น Debian หรือว่า Fedora Red Hat ก็ยังสามารถน่าจะใช้งานได้ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ นะครับความสามารถของแต่ละคน นะครับ เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการติดตั้ง เจ ดี เค นะครับ ส่วนในตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งส่วนของ NetBeans นะฮะ ความเร็วก็ใช้ได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเราการใช้งาน Java ใน Windows ใน Mac หรือว่าใน Linux เนี่ยก็ อาจจะมีการแตกต่างกันบ้างนะครับ ในส่วนของการเขียนโค้ด แต่ก็ไม่ได้มากมาย อะไรนักนะครับ ที่จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน นะฮะ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเออติดตั้งไปถึงไหนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งใน Windows นะครับ ขอให้ลองไปดาวน์โหลดมาติดตั้งดู นะฮะ โอเคเร็วมากเสร็จแล้วนะครับ รวดเร็วทันใจ เราอาจจะ contribute data นะครับ ส่งข้อมูลกลับคืนไปนะครับ เพื่อให้ ทางระบบ Oracle เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาความสามารถของเจ้า NetBeans หรือว่าตัว Java ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องปิด Terminal ทิ้งรอบหนึ่งแล้วก็เปิดใหม่ นะครับ มาแล้ว สีเป็นสีเทาอีกนะครับ เดี๋ยวต้อง เปิดอันใหม่ขึ้นมานะครับ จะได้เห็นสีสวยๆหน่อยนะครับมาแล้ว ก็ลองทดสอบได้โดยการพิมพ์ Java นะครับ เช่น Java version เอทำไมมันไม่เจอเนี่ย หรือว่าต้องมีอะไรพิเศษครับ เราเปิด NetBeans ดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังติดว่ายังไม่สามารถใช้ Java ในฝั่งของ Command Line ได้ แต่ว่าเราจะลองดูว่า Java NetBeans นั้นสามารถใช้งานได้ไหม ก็เริ่มสร้างโปรเจกต์เหมือนเดิมนะครับ เอ๊ะมาแล้วครับนะครับ ก็เลือก Java Application ตั้งชื่อว่า test เลยนะครับ ง่ายๆโอเคนะครับ จากนั้นเราก็ลองเขียนคำสั่งอะไรง่ายๆสักอันหนึ่งครับ คือ hello world นั่นเอง แน่นอนว่าการใช้งานในเน็ตส่วนของ NetBeans นั้นไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะครับ ในส่วนของตัว Java เนี่ยนะครับ หรือว่าการเขียนโปรแกรมแทบไม่ได้แตกต่างเลย ก็ยังสามารถรันได้นะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการลิงก์ผ่านนะครับ ในส่วนของ Java ใน Command Line นะครับ จึงไม่สามารถทำได้นะแต่ก็ยังเขียนโปรแกรมภาษา Java ในนี้ได้อยู่นะครับ โอเค ก็ในคลิปนี้นะคะ ก็สาธิตในเรื่องการติดตั้งตัว Java เจ ดี เค นะครับ เวอร์ชันแปดนะแล้วก็ NetBeans ที่แพ็คมาร่วมกันเลยนะครับ บนอุปกรณ์ Linux นะฮะพวก Ubuntu Debian หรือว่า Fedora นะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปในส่วนของ Windows ไหมนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ